พี่น้องเขาสิเอาอันนี้ใสรถอีกนาาจะนอมาเนาะ ใช่ไปแล้วหนึ่งอันนะจ๊ะแต่ตอนนี้เสให้เบิ้งอีกอันหนึ่งน้กจ้ะเนาะ look first where do about here not do about because this glue go out if do about have to look first you look you said you don't did pit kick out a l r e a d y then not see where that be have to be here I can see metal แล้วรั่วเต็มเลยเด maybe there not have maybe have here Yeah, this one you need to hold, you don't have clothes on your own. But you don't believe in this one. You don't have to have clothes on I need that blue pen. Oh, they are right place. Now I have to... First one, I don't know where that be. Now we have to do all piece again because you see they are wrong place before this one be on the very end of here มน so yeah. yeah. ah, okay. ่มาจะไม่เห็นรถกันนอมันนี่นอตามานาอโอเคตากตาอตมัด Because they have to turn so much w a n o a p a d แล้ว What h a p p ่ d i s e Take it out r oh, Maybe that's not not a big problem จอเ You have to do up t h e e t y can go in the front m No. It's not easy. w now let No. We have to do only this till I d o have to i f try to do same time, I'll a k e a put o They are different on n o t h e r side. นี่ล่ะพี่น้องก่อนสิเอาใส่ก็วัดแล้ววัดอีกจ้าพี่น้องคั่นว่าวัดเวลาเฮามาใส่มันใส่บ่ได้จ้ะมันถอดออกถอดเทานะจะอันนี้สิเอาใส่เฮาสิเอาเอากูติดเอานะจ้ะ ถ้าห่อซีเฮ็ดพร้อมกันกับไสนี่จ้ะไสเอ่อนหนามปัดกระจกนี่จ้ะปัดนารดนี่มันใส่บ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เขาต้องใส่ใส่กลูนะจ้ะนี่ถ้าเขาบอาใส่กูมันมาอยู่ได้จ้ะนี่สั่งมาจากอเมริกานะจ้ะนี่อันเก่ามันเปื่อยจ้ะโยพี่น้องนี่จ้ะไอ้นี่นะจ้าเนาะก็สีล่องใส่ไม่เบิ้งจ้ะ Täältä pitää sitten se dulet kuin a Niin yeah. Joo, hyvä. Then... This way, baby sinä pois niin vähän... Vähän pois niitä. Hmm. Vähän pois, what? Odota, okay. odota. Katsotaan. Tämä on täällä. Oh, we have to take out up first. This way. No, I just try to do that inside. Joo. They, they don't have a place to go, it's not to work there. Mm -hmm. Mm -hmm. No, it's not easy to do. I try to do it I'm scared they go too much inside. After color go, out all everywhere. This oh, way. This way, okay. Uh-huh. Not okay, this. okay yet, but you can try. It can it Because I don't want to try. But they not inside yet. Mm -hmm. ่เนีจ้าพี่น้องมาพอกำลังที่เอาไซน์นะจ๊ะไอ้ยยุงมีเดินแล้วครบอะไรแบบ Maybe but I cannot do I'm scared they go out there if I push ที่ปัดน้ำคนก็บอท่านท่านคิดว่ามันมันมันทำงานหนึ่ง้เจ้ะพี่น้องเพราะว่าห้าล่องะจ๊ะน้ำก็บ่คเขาออกดีเนะจ๊ะเนาะมันกระจออกมากนิดหนี้น่ยหน่อยนะจ๊ะเว่าเขาต้องเอาไซน์สกอนจ้พี่น้องเพราะว่าห้อ ย่างหลายแตแนวเห็ดเนาะคณาบอใส่มันกับบอมี่แนวสิ่เหล่าจะเคื่อเขาก็จังสิตะเบิ้งอีกที่หนึ่งจ้ะใช้ตดูหรที่อ้อยสาวเบิ้งปิดจมูกเนี่ยเพราะว่าบ่อเดบ่เมื่นโควิดนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันอีพอเพิ่นเห็ดสีผื่นนะจ๊ะแล้วมันค่อนข้างซีเมนต์จหน่อยจ้ะก็เลยปิดจมูกนะจ๊ะเนาะไปดูดูรูปเนี่ย maybe half millimeter that way but not too much ลิฟนั่นหมายกันนะนี่ตู้พูดลิฟเดินคัน coming a n c this way or not you can try to push no not ว่ะหัวไม่เชื่อสิแต่ว่าบ่คันนี้ค่่มสุขหรอกจ้ะเพราะว่าแน่ๆก็อ่าอย่งเขาเรียกว่าอีย่งอาจารย์เซตหน้ารถนะจ๊ะปัดน้ำหน้ารถนะจ๊ะมันเดินมันมันบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องลกเาื่อทุกอย่างเลย ดิสเโอเคดิสเเดทุกลูกนะิเยรีบไรนรีบไรดิน่ดูเฮ็ดหนกแน่เฮ็ดยางหนกละกัไงแน่กันไงไงแน่นะจ๊ะสิบ่ไงคัคับ่มีจี้ยางหกอะไรกวาจ๊ะถูกต้องนะนี่เปสุดิา เดวใสแล้วเดี๋ยว,ว,วยพี่น้องมันหลายอย่างจ้ะสามสี่อย่างเหมืนนะจ้ะเนาะเดาใสหเจ้ปขอนด้มันี่ห่อใสแล้วห่อกับซี่่องเมันนะจ้ะว่าปั่มมันเห็ดง,งานบ่อนเนาะเมราอว่านี่ล่องปั่มจะพี่น้องบอ่อเห็ดงานจ้ะปั่มมันหนามันบอ่บอบ่ขึ้นเข่าไปในสายมันนาจะนกตามตาตสสตปเอ,ปอยเ no. <Not> no. อ้ะ no n o อ๋อ this one have to be like that and then have to pull over this like that have to go over that no w do it ช้าแต่ได้เป็นเสียง no no this, this very special สุดๆอันนี้มันมันก็คือรถในด้อพี่น้องมันเอาใส่ยอดงาบจ้ะ เปียนอีพอพี่นบอกว่าไม่เปรียนชุดแต้มคือว่าเข้าเฮ็ดแบบให้คนเฮ็ดย่างๆนะจ๊ะมันสิบ่ง่ายเลยจ้ะพี่น้องในขนาดเอานี่ไซเดอร์นี่เด้อรถสมัยใหม่นี่แกเปิดออกเขาแซ่เดรเลยจ้ะคนมี้ยังโย่กัดส่วนกระสานทัศน์ก็สิ่งที่สำคัญก็จะอายุเท่าไหร่มันบอกเือกันเด้อจ้ะพี่น้อง สร้างข้าม่จ้ะที่น้องเมืองกดีเดินบ่คือกันด้วยจ้ะสร้างข้าแมาจ้ะเทที่นี่มันบ่ได้คือกันจ้ะัตาดาเซนาเตนโนติตามาออรกิเนลอันที่พอเหตดตอนนี้คือของมากกับรถเลยจ้ะเป็นของเก่าของรถเลยจ้ะแต่ฟังที่เหตดแล้วนั้นเป็นของใหม่จะเขาสร้างมากเทที่นี่ก็ให้เขามากแบบน่าดี เดตตจอยัวนีเนพลาสติกอ <by> ่จ้ะตอนนี้คือวาวใส่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องวันนี้เขาสีล่องบังปั่มเลยจ้ะว่ามันสิทธิำงานบ่เนาะปั่มที่ว่าเขาสีเอาหนังขึ้นมาอ่าหลังปัดหน้ารถจ้ะเขาเสือยังเขาเสือแพงเลยจ้ะเขาเสือของใหม่ของแพงกับสั่งแต่ว่าก็คือเก่าจ้ะบางทีพอเราก็เบื่อตรงเนี้ยจ้ะเบื่อตรงที่ว่า สือยังมาไม่ไมก็ต้องมาสอมเองเฮ็ดเองคือเก่าจ้ะมันเสียเวลาแล้วก็มันเมยมันเพิ่นกระเริิมเบื่อเหลิมเมยเพว่ารดนีห้องเฮ็ดทุกมเอเดนอจ้ะช่วงนี้เฮ็ดมาตั้งสิสงเดือนละสองเดือนล้ตว้จุติ่รยตาร่ะเคลีกอมีระอนีรมีคนเืรมัน pyyhkiä varren korkeutta. Tulee, että tämä akseli tulee ulospäin ja menee sisäänpäin, Yksi seuraa tätä liukulevyä. Tässä tuolla on tuommoiset levyt tuolla. Toisella puolella on vähän kulunut tuo varsi. Tässä on vähän tyhjää, niin tämä toinen jää vähän ylös. Mutta mä näytän vähän, miten se pitäisi toimia. Niin, minä on. Haluan. nyt tämän ajatella. ม,มันบวกลันขึ้นนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องปั่มมันบวกยดีจ้ะน,นี่สแสดงว่ามันก็นยังบวกลำการทำงานนี่เราจากเครื่องปั่มนี่น้ำบวกลงมาอยู่พี่น้องเอ้ยสงสัยสีบปอร์ไวเราจัดสีเด็ดถอดออกซ้อมไม้ได้จ้ะสื่อมาเอาไปเปลี่ยนเราจ้ะครับ โบเบลี่พ่อสอบียนี่มาละจ้ะพี่น้องมานิดเดียวผุนไปยันผุนขามหัวไป็นผุนเจ้าสิบประแดดพี่น้องล่างรถประแดดเวลามันเวลามันหยุดมันกะบอโลงมาจ้ะมันต้องลงมาถึงจ้ะน่าสับแต่ปลา ตัวักกนตกกนนจะตั่นมยาวบ้าตัลอด่้เซ็ปรอนบาลีกันี่สโอเคจ้ะพี่น้องทางไหกันสอบก็กไลค์กดแชร์อ้อเซาเบนกับอีพอได้ด้วยจ้ะเป็นกำลังใจให้กันจ้ะพี่น้องขอบุณหลายๆเด้ค่ะสิเสียเวลาม่เบิงสวัสดีค่ะ